สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดบ้าน ห้าร้อย ล้านอั๋นภูวนาทต้องเลี้ยงจระเข้เฝ้าสมบัติ เปิดบ้านสุดไปอั๋นภูวนาทดีเจและอดีตนักร้องเจ้าของฉายา เอ็ม ซี ไฮโซ โดยดีเจเผือกพงศธรและฟรอยณัฐพงศ์พิธีกรเคหสถานบานปลายพาเข้าไปชมบ้านสุดอลังการของดีเจอั๋นกลางเมืองย่านพหลโยธินดีเจเผือกและฟรอยประเมินเฉพาะที่ดินตารางเมตรละ สามแสน ประมาณสามไร่ตีมูลค่าประมาณสามร้อยล้านส่วนบ้านผ่านประวัติศาสตร์ยาวนานประมาณร้อยถึงสองร้อยล้านมูลค่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านเลยทีเดียวหนุ่มอั๋นบอกฟังแล้วขนลุกรู้สึกรวยมากไม่ได้อะไรแค่อยู่มานานหกสิบปีแล้วบ้านเก่าบานปลายมาตั้งแต่อดีตแต่ยุคสมัยตัวเองบานปลายแรกคือเอาหินอ่อนมาลงหมดเลยรู้สึกหินอ่อนยิ่งเก่ายิ่งสวยจุดที่เห็นก็เป็นล้านส่วนตัวซุ้มสามล้านสระว่ายน้ำทำใหม่ล้านนิดนิดประวัติศาสตร์ยาวนานลีกวนยูอดีตนายกสิงคโปร์เคยมาเยือนบ้านนี้สมัยคุณปู่มาแล้วบานปลายที่สองบ่อสระน้ำใต้บันไดภายในตัวบ้านครั้งอดีตเลี้ยงจระเข้ภายในบ้านอันเล่าว่าสมัยคุณแม่ได้เป็นของขวัญแต่งงานหนึ่งฝูงฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเป็นญาติกันจนมันเริ่มโตก็ไม่ใช่แบบไอเคียมชาละวันพอยุคที่เราเกิดมาจะเห็นจระเข้สตาฟเรียงอยู่ในบ้านคุณแม่ให้คืนเขาไปแต่เขารู้สึกว่าให้มาแล้วเขาก็ทำเป็นจระเข้สตาฟกลับมาให้ตรงนี้ก็ถมแล้วปูหินอ่อนซื้อชุดมุกจีนมาหลักแสนคงไม่ถึงล้านแชนเดเลียเคยเจอแบบนี้ที่โรงละครแห่งชาติแม่บอกตอนแต่งงานแล้วยกแชนเดเลียนี้ขึ้นมูลค่าวันนั้นซื้อเบนซ์ เอส คลาส ได้คันหนึ่งเมื่อ หกสิบเจ็ดสิบ ปีทุกอย่างเป็นของที่ตีราคาไม่ได้ยุคนี้ต้องไม่ตีราคาต้องประมูลบริเวณตรงนี้ประเมินค่าไม่ได้ส่วนที่ลีกวนยูมาที่บ้านเมื่อก่อนคุณปู่ทำธุรกิจมหาศาลก็มีความสนิทสนมกันมากบ้านปลายที่สามห้องนั่งเล่นที่คนใช้มากที่สุดเจ้าตัวบอกว่าเดิมทั้งรกและเละมากเลยทำไมเป็นห้องที่มีพื้นต่ำที่สุดน้ำท่วมบานปลายคือทำยังไงให้น้ำไม่ท่วมหมอดูฮวงจุ้ยบอกว่าห้องนี้ห้ามถมเพราะเป็นห้องเก็บเงินรับทรัพย์ตอนน้ำท่วมสูงท่วมเป็นสระน้ำเลยน้ำผุดจากหินอ่อนขึ้นมาแต่เราไม่ยอมเสียของเก่าจะเจาะขอบลงด้านข้างคือขี่ช้างจับตั๊กแตนบานปลายจากการรักษาชีวิตมันไว้ให้ได้การอนุรักษ์แพงมากสิริรวมพรมเฟอร์นิเจอร์การซ่อมบำรุงรวม เจ็ดแปด ล้านบานปลายที่สี่โซนที่บอกบานปลายหนักสุดห้าสิบล้านเจ้าตัวบอกไม่ได้นับกลัวตกใจค่อยๆเลื้อยคุณแม่จะรู้สึกการสร้างบ้านเป็นอีกหนึ่งหลังเหมือนลูกย้ายออกเลยบอกทำให้สองหลังเชื่อมเป็นหลังเดียวได้ไหมทำเสร็จแล้วค่อยมาเชื่อมเชื่อมเสร็จหลังหนึ่งสุดโอ้โหวุ่นวายมากจะเสียเงินกับเรื่องแบบนี้เยอะบ้านสองชั้นใหม่แล้วเอามาติดกับบ้านหลังเดิมเจาะประตูให้เป็นบ้านหลังเดียวกันระบบไฟแพงมากสวิตช์ตัวละ ห้าหมื่น บาทติดตั้งระบบเปิดปิดได้เซ็ตทุกอย่างได้ไม่จำเป็นเลยสวิตช์ตัวละ หนึ่งแสน บาทตอนนั้นเราไม่มีความรู้ interior บอกให้ทำไฟสวยมากหนึ่ง ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร จ้าง interior ห้าแสน บาทค่าออกแบบ จริงๆเขาปฏิเสธไม่ทำ ปกติเขาทำบ้านทั้งหลัง เราขอให้เขามาทำเอง แต่ทุกอย่างที่เขาเลือกให้แพงทุกชิ้นก๊อก สามหมื่นห้าพัน บาท คิดว่าใช้ไปแล้วจะเข้าใจว่าทำไมแพง ตอนนี้ยังไม่เข้าใจเลยอั๋นกล่าวด้วยว่าบ้านแห่งความทรงจำพูดยากเรื่องมูลค่า บ้านเป็นสิ่งที่ควรลงทุนไม่เคยคิดย้ายบ้าน และจะส่งต่อให้ลูกด้วย ทุกอย่างที่ทำและแพงและพยายามแก้ไขไปถึงรากฐานถึงระบบ แม้หลังคารั่วก็สู้จะทำปัญหาทั้งหมดให้จบในรุ่นตัวเอง หรือให้เหลือปัญหาน้อยที่สุดเพื่อส่งต่อให้เขา เมื่อถามว่าคนขอซื้อ ห้าร้อย ล้านอั๋นบอกเลยว่าไม่ขาย เมื่อถามว่าถ้าซื้อพันล้านอั๋นตอบติดตลกเอาเบอร์ไปเลย เจ้าของบ้านใจป้ำมากยกทีวีจอยักษ์ให้พิธีกรฟรอยมาทำพิธีกรแถมได้ของกลับไปด้วย ทีวีบ้านอั๋นยกให้เลย โดยพลาสติกแรปไว้อยู่แล้ว ฟรอยดีใจใหญ่ทำรายการได้ทีวี เรียกรถขนส่งมาขนทีวีกลับไปด้วย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ